ต่อมาในเจ้าชะตาผู้ที่เกิดในชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ในชาวราศีพฤษภนะ อืมสำหรับคนที่รอคอยในเรื่องของงานเก่า หรืออาจจะได้ไปในสถานที่เก่าๆ ได้ไปเจอผู้ใหญ่นะคะ มอบหมายงานที่เราทำได้ หรือเป็นงานที่เราเหมือนรอคอยมานานแล้ว เออ เขาไม่เรียกสักที ทำไมอยู่ดีๆ อืม เกิดพิศวาสรักฉันเรียกฉันไปใช้งานซะอย่างนั้น หรือเข้ามาหาฉันเองก่อนหน้านี้ เออ เกลียดเราซะอย่างนั้นอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในชาวราศีพฤษภก็จะเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆ แต่มันก็เป็นนิมิตหมายที่ดี เพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องมองในเรื่องของว่า เออ อดีตเขาเคยเขาไม่เคยทำ เขาทำไม่ดีกับฉัน แล้วตอนนี้เข้ามาทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องคิด อาจารย์มองในเรื่องของในหลักการในการดวงตอนนั้นมันอาจจะเป็นผู้ใหญ่ให้โทษก็ได้ อย่างเงี้ย ทำดีก็ทำไม่ขึ้น เหมือนปิดทองหลังพระ แต่ตอนนี้จังหวะเวลามันได้ ช่วงที่เราไม่ค่อยดีเราก็ไม่ย่อท้อสะสมบารมีไปเรื่อยๆนะคะ และสิ่งที่รอคอยเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองสำหรับในชาวราศีพฤษภนะคะ แต่อีกนัยยะหนึ่งอาจารย์ต้องเตือนแรงๆเลย เนี่ยตั้งแต่ราศีมังกร ราศีกุมราศีพฤษภอ่ะมาอีกแล้ว ในเรื่องของสัมภเวสีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ลมเพลมพัด หรือแม้กระทั่งกลิ่นอายของพลังงานที่ไม่ดี มันสามารถเกิดขึ้นกับตัวของคุณได้ เพราะฉะนั้นให้ดูแลตัวเองให้ดี อาจารย์แนะนำว่าให้พกเบี้ยแก้ติดตัว หรือตะกรุดกันสะท้อน หรือคล้องพระไว้ตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีที่อาจารย์บอกไปให้ดูแลตัวเองให้ดีนะ เพราะอาจารย์จะเล่าให้ฟังเลยว่าบางคนเนี่ยไม่เคยเชื่ออะไรพวกเรื่องพวกนี้เลย รู้ไหมอาจารย์อยู่ตรงนี้อาจารย์เห็นมามาก แล้วอาจารย์ก็ต้องบอกเลยว่า มันมีอยู่และมีอยู่ทุกๆประเทศ บางคนเคยถามอาจารย์ว่าทำไมมันมีแต่ประเทศไทยเรื่องคุณไสยมนต์ดำเรื่องอะไรไม่ดี ต่างประเทศก็มี ทุกวันนี้ คนเป็นฝรั่งคนอยู่ต่างประเทศอยู่ยุโรปอยู่เอเชีย ก็ต้องให้อาจารย์ช่วยเหลือนะคะ ในรูปแบบต่างๆนะ เพราะฉะนั้น มันมีทุกที่เรามีหน้าที่ที่ว่า ถ้าไม่เกิดขึ้นกับเราไม่เป็นไร แต่บางทีมันทำอะไรกับเราไม่ได้ บางทีเราป้องกัน แต่มันก็ไปเกิดขึ้นกับคนที่เรารักเจ็บปวดกว่า เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของเราอะไรของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราเหมือนจะต้องใช้บารมีของเราช่วยคุ้มด้วย บางคนนี่เซนส์แรงมาก เทวดาองค์เทพข้างในมีพลัง เหมือนรู้เลยอะว่าคนข้างๆเนี่ย ดวงไม่ดีเข้ามาประมาณอาทิตย์หนึ่งละโอ้โหรีบแบบหาครูบาอาจารย์รีบโทรหาอาจารย์รู้สึกแปลกๆเออสามีหนูเป็นงี้งี้อ่ะพอมาเช็คดวงโอ้โหมหัศจรรย์มากรู้ได้ยังไงทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้มานั่งตีแผ่หรือดู ดวงทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆมันย้อนเถียงไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่เขาถึงได้สอนกันมาตั้งแต่ ครูบาอาจารย์นะคะไม่ว่าเราไปเจออะไร ที่มันแปลกๆหรือที่มันมีอาถรรพ์ ก็ต้องเรียนวิชาแม้กระทั่งการผูกผูกมือไว้เพื่อไม่ให้ ของนั้นเข้าสู่ตัวเนี่ยเห็นไหมเออเพราะฉะนั้นก็มันก็จะมีอะไรที่ แยกย่อยไปที่เราจะต้องต้องรู้อีกเยอะอีกเยอะมากๆและชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าพลังกลิ่นอายของความน่ากลัวอะไรพวกนี้มันเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นพกเบี้ยแก้ไว้ของพระไว้มีอะไรดีๆที่ เป็นมงคลนะคะก็พกติดตัวของเราไว้ตลอดเวลาก็จะเป็นผลดีและถ้าเจออะไรแปลกๆมือไม้เราเนี่ยบริสุทธิ์แล้วก็ อาจารย์จะอธิบายฟังว่าแม้กระทั่งเราสัมผัสเนี่ยมันก็สามารถเข้าสู่ในตัวของเราได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างคนที่ ที่เขามีวิชาเขาต้องสวดสวดตรึงไว้ก่อนเพื่อไม่ให้ ของมันเข้ามาในตัวนั่นเองนะผูกโมมัดพุทธัตถารึงยักษ์กึ่งหางวิสุโลสุปะผู้พาอิมันพันธนาอภิผามิเขาก็จะต้องสวดสวดก่อนและในตัวก็จะต้องมี มีตะกรุดมีอะไรฝังอันนี้ก็คือการบอกเล่าในเรื่องของสายครูบาอาจารย์ที่เขาทำกันมาแล้วก็ระแวดระวังตัวแต่อาจารย์กำลังเตือนในชาวราศีมังกรราศีกุมและราศีพฤษภ ชั่วโมงนี้อย่าล้อเล่นและไม่ต้องเสี่ยงว่าฉันไม่เชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่อาจารย์เชื่อว่าคนที่ดูช่องอาจารย์เนี่ยต้องเชื่อในทางด้านจิตวิญญาณไม่งั้นมันง่ายมากที่คุณจะเลื่อนผ่านช่องนี้ไปแต่ถ้าคุณยังได้ดูได้ฟังอยู่มันคือ พลังงานที่เคมีมันตรงกันและมันไม่ต้องอธิบายมากมันเป็นสิ่งที่อืมใช่เขาเรียกว่าสายมูเขาคุยกันรู้เรื่องแล้วกันเนาะอืมประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองให้ดีที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่า ก่อนที่เราจะไปสัมผัสของอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยเขาต้องมีการตรึงคาถาที่มือก่อนเพื่อไม่ให้ของเดินเข้าในตัวอย่างบางคนโดนยาสั่งมาอยากจะกินไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นสุดท้ายพอมันได้คลื่นไส้อาเจียนเขาก็ต้องใช้ในเรื่องของงาช้างเนี่ยฝนฝนแล้วก็กินไปเดี๋ยวนั้นเลยเพื่อล้างล้างยาสั่งหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นมันมีมาได้ทุกรูปแบบเราแค่ระมัดระวังตัวไว้ให้ดีประมาณนี้นะคะแต่สิ่งที่มันน่ากลัวอาจารย์ว่าน่ากลัวกังวลในเรื่องของลมเพลมพัดมากกว่า คนที่มีของมีวิชา อาคมอะไรก็แล้วแต่วันโกนวันพระเนี่ยเขาไม่เก็บไว้ที่ตัวหรอกเขาก็จะปล่อยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีในเรื่องของเห็นไหมที่อาจารย์พยายามย้ำหรืออาจารย์จะพูดลอยๆอะไรก็แล้วแต่ไม่เคยลงลึกขนาดนี้นะสวดมนต์นะลูกสวดมนต์นะลูกมันมีในอำนาจพุทธคุณที่สามารถที่จะเป็นเกราะป้องกันในตัวของเราได้คาถาบางคาถาที่ครูบาอาจารย์ให้ไว้มันก็จะเป็นตัวที่คุ้มกันไม่ใช่ว่าคุณสักยันต์มาแต่คุณไม่เคยที่จะ รักษาให้ดีอย่างเงี้ยมันก็ต้องธรณีสารได้ทุกอย่างมันก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะแล้วก็ อะไรที่มันไม่ควรไปลองหรือคิดว่าทำแล้วมันจะผิดกับตัวเราหรือจะทำให้ตัวเราเสื่อมถอยเรื่องบารมีก็อย่า